สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และหนังเก่าที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Mutant Chronicle ปี สองพันแปด ถ้าผมออกเสียงผิดก็กราบขออภัยด้วย เมื่อหนึ่งหมื่นปีก่อน ในช่วงปลายยุคน้ำแข็ง ได้มียานประหลาดที่มาจากดาวลึกลับอันไกลโพ้น ได้พุ่งตรงมาอย่างโลกของเรา และได้เปลี่ยนมนุษยชาติให้กลายเป็นมนุษย์กลายพันธุ์เนชเดียน นักรบผู้เก่งกาจที่ไม่ยอมตกอยู่ในอำนาจของสิ่งชั่วร้าย เขาจึงรวบรวมเผ่าพันธุ์โบราณทั้งหมดเข้าด้วยกัน เพื่อปิดผนึกเครื่องจักรมหันภัยไว้ใต้ดิน หลังจากนั้นผู้สืบเชื้อสายของเนชเดียน ก็ได้ถ่ายทอดของการมีอยู่เครื่องจักรมหาภัยจากรุ่นสู่รุ่น จนกลายเป็นตำนานที่อยู่ในหนังสือศักดิ์สิทธิ์ของพงศาวดารมาหลายชั่วอายุคน แต่พอโลกเปลี่ยนไป จนกระทั่งในปี สองพันเจ็ดร้อยเจ็ด ผู้คนได้หลงลืมเครื่องจักรนั้นไป เนื่องจากตอนนี้โลกของเรากำลังเผชิญปัญหาหนัก เพราะทรัพยากรที่เคยมีมันหมดจนแทบไม่เหลือ โลกก็เลยถูกควบคุมโดยสี่องค์กรหลัก ที่ทำสงครามกันเองเพื่อแย่งชิงทรัพยากรที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด ในยุโรปบริษัทเบาเฮากำลังเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้กับบริษัทแคปิตอล โดยที่ไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังต่อสู้อยู่ในบริเวณที่เครื่องจักรมหาภัยถูกฝังอยู่ ผู้บัญชาการสไตเนอร์ของเบาเฮาสั่งให้คนของเขาระดมยิงใส่ศัตรู ในขณะที่นาธานผู้บัญชาการแคปิตอลก็ได้ปลุกใจคนของตัวเองว่าอย่ายอมแพ้ เนื่องจากทางฝั่งแคปิตอลสถานการณ์ไม่ค่อยดีนัก เพราะพวกเขาสูญเสียกองทหารไปมากมาย เป็นไปได้สูงว่าพวกเขาจะแพ้สงครามในครั้งนี้ ในขณะนั้นจ่าสิบเอกมิตรก็เก็บป้ายชื่อของทหารทุกคนที่เสียชีวิตไป เพื่อเป็นเกียรติแก่ความทรงจำของพวกเขา ในขณะที่เบาเฮาก็ส่งรถถังออกมา หวังจะล้มคาปิตอลให้ราบคาบ แต่ฝั่งแคปิตอลไม่น้อยหน้า เขาได้ยิงปืนใหญ่สวนกลับไปอย่างไม่ยอมแพ้ สงครามอันดุเดือดจึงเริ่มปะทุขึ้นอีกครั้ง และด้วยแรงระเบิดอันมหาศาล มันก็ได้เปิดเผยให้เห็นจุดที่เครื่องจักรมหาปลัยถูกฝังอยู่ ทว่าในตอนนั้นก็ไม่มีใครสังเกตเห็น เพราะกำลังวุ่นวายกับการทำสงครามอยู่ ทั้งฝั่งของเบาเฮาตอบโต้ศัตรูด้วยระเบิดแก๊สพิษ ที่ได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งสนามรบ และนั่นก็เลยส่งผลให้แคปิตอลอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว และไม่นานทหารของเบาเฮาก็บุกเข้าไปในฐานของคาปิตอล จ่าสิบเอกมิตรก็เกือบถูกฆ่า แต่ก็โชคดีที่นาธานเขามาช่วยไว้ได้ทัน พวกเขาปฏิเสธที่จะยอมแพ้และเริ่มโต้กลับอย่างรวดเร็ว จนการระเบิดครั้งใหญ่เกิดขึ้นอีกครั้ง และนั่นก็ส่งผลให้ถ้ำที่ผนึกเครื่องจักรมหันภัยพังทลายลงมา หลังจากนั้นไม่นานมนุษย์กลายพันธุ์ก็เริ่มคลานออกมาจากหลุม และวิ่งไปหาทหารที่ใกล้ที่สุดมันไม่สนใจว่าจะเป็นฝ่ายไหน พวกมันเริ่มโจมตีทหารของทั้งสองฝ่าย โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที เมื่อฝ่ายบาวเฮาบุกรุกไปถึงฐานทัพของศัตรู พวกเขานั้นก็ต้องประหลาดใจเป็นอย่างมาก เมื่อพบกับทหารถูกสังหารหมู่ และไม่นานพวกเขาเองก็เป็นหนึ่งในศพนั้นเช่นกัน ในขณะเดียวกันนาธานและมิตรที่แอบเอาชีวิตรอด พวกเขาก็ไม่ได้รู้ว่ามีมนุษย์กลายพันธุ์โผล่ขึ้นมาจากสนามรบ เมื่อพบศพของสหายพวกเขาก็เริ่มคิดว่า มันน่าจะเป็นฝีมือของกองทัพเบาเฮา และความแค้นนี้ก็ทำให้นาธานได้พบกับสไตเนอร์พวกเขาทั้งคู่ต่างโทษกันไปมา โดยไม่รู้ว่าสิ่งที่ร้ายแรงยิ่งกว่าสงคราม มันกำลังแทรกซึมเข้ามาในสงครามของพวกเขา ระหว่างการต่อสู้อันหนักหน่วงของสองผู้นำ พวกมนุษย์กลายพันธุ์ก็เริ่มหลั่งออกมาจากหลุมและใช้มือกลายพันธุ์ที่เหมือนดาบได้ไล่สังหารทหารทุกคนที่ขวางหน้าเมื่อความตายเริ่มคลืบคลานเข้ามา ในที่สุดผู้นำก็สังเกตเห็นถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้น และรู้ต้นสายปลายเหตุของการตายในสนามรบพวกเขาทั้งคู่จึงร่วมมือกันเพื่อต่อสู้กับมนุษย์กลายพันธุ์จากศัตรูแปลเปลี่ยนมาเป็นมิตรทันทีเมื่อเจอกับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่า กองทัพทั้งสองฝ่ายผนึกกำลังยิงใส่เหล่ามนุษย์กลายพันธุ์ที่ออกมาจากหลุมในระหว่างการต่อสู้อันดุเดือดซีจัสก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ก็โชคดีที่เครื่องบินอพยพมาถึงพอดีนาธานจึงรีบคว้าปืนกลและวิ่งออกไปเบี่ยงเบนความสนใจของมนุษย์กลายพันธุ์เพื่อให้มิสพาจีซัสขึ้นเครื่องบินไปได้อย่างปลอดภัยหลังจากเพื่อนรักออกจากสนามรบไปได้ไม่นานกระสุนของนาธานก็หมดลง และซ้ำร้ายไปกว่านั้นเขาก็ถูกล้อมไปด้วยมนุษย์กลายพันธุ์แต่หลังจากนั้นไม่นานข่าวมนุษย์กลายพันธุ์ก็ได้ออกอาละวาดไปทั่ว และมันก็ดังไปถึงหูของซามูเอล ที่เป็นผู้นำกลุ่มดีชไดบราเดอร์เขาจึงมอบหมายภารกิจให้กับแม่ชีซาเวเรียนไปตรวจสอบซึ่งเธอเองก็ไปถึงกับห้องลับของอารามเพื่อตรวจสอบพงศาวดารของกลายพันธุ์ที่ห้องลับโดยหวังว่ามันจะบอกวิธีทำลายเครื่องจักรให้กับพวกเขาทราบซึ่งในหนังสือก็บอกว่ามนุษย์กลายพันธุ์จะนำคนเจ็บและคนตายไปที่เครื่องจักรเพื่อเปลี่ยนให้พวกเขากลายเป็นสัตว์ประหลาดและไม่มีกองทัพใดในโลกที่สามารถเอาชนะพวกมันได้แต่อย่างไรก็ตามมีคำทำนายว่ามีคนที่ถูกเลือกเท่านั้นที่จะทำลายเครื่องจักรนั้นได้ซามูเอลจึงรีบจัดประชุมผู้นำทั้งสี่เพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เนื่องจากมนุษย์กลายพันธุ์ได้ยึดครองเมืองใหญ่หลายแห่งในเวลาเพียงไม่กี่วัน ดังนั้นพวกเขาจึงเสนอที่จะอพยพมนุษยชาติไปยังดาวอังคารแต่ซามูเอลก็ได้ชี้ให้เห็นว่าพวกเขามียานอวกาศไม่เพียงพอสำหรับมนุษย์ทุกคน และเขาก็ค่อนข้างมั่นใจด้วยว่ามนุษย์กลายพันธุ์มันฉลาดพอที่จะตามไปฆ่าเราถึงดาวอังคาร เมื่อเป็นแบบนั้นแผนการที่ดีที่สุดของเราในตอนนี้ก็คือเราจะต้องส่งผู้กล้าเข้าไปทำลายเครื่องจักรเท่านั้นแต่นั้นกลับกลายเป็นประเด็นที่ยังคงโต้แย้งเมื่อผู้นำหลายคนไม่เห็นด้วยกับแผนการนี้ระหว่างที่ยังหาทางออกไม่ได้การโจมตีของมนุษย์กลายพันธุ์ก็ได้ลุกลามไปเรื่อยๆหัวเมืองใหญ่หลายเมืองก็แย่ลงทุกวันทั้งทรัพยากรและการรุกรานของมนุษย์กลายพันธุ์และเสียงโหวตข้างมากจึงลงความเห็นให้อพยพคนไปยังดาวอังคารแต่อย่างไรก็ตามมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นอย่างที่ซามูเอลบอกเอาไว้เนื่องจากยานอวกาศไม่เพียงพอต่อจำนวนประชากรของมนุษย์ทั้งโลกจึงมีแค่บางกลุ่มเท่านั้นที่จะได้ตั๋วอพยพแต่ในระหว่างการอพยพมนุษย์กลายพันธุ์ก็ได้บุกมาเอาชีวิตทหารไปทีละหลายๆนายเมื่อเห็นท่าไม่ดีผู้นำคนหนึ่งก็บอกกับซามูเอลว่า เขานั้นมีปัญหาเรื่องสุขภาพเลยตั้งใจจะสละตัวเองเพื่อช่วยมนุษยชาติและมอบตัวอพยพให้กับซามูเอล หลังจากซามูเอลออกไปได้ไม่นานท่านผู้นำคนนี้ก็ถูกฆ่าตายในเวลาเดียวกันมิดก็กลับไปเยี่ยมครอบครัวของนาธานเพื่อแจ้งข่าวร้ายและเขาก็ได้พบว่าภรรยาของนาธานนั้นกำลังเผชิญกับปัญหาหนักเพราะเธอกับลูกสาวไม่ได้รับตั๋วอพยพมิดก็เลยพยายามปลอบใจเธอทั้งทั้งที่รู้ว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้มิดไปดื่มที่บาร์และจุ่มป้ายห้อยคอของเพื่อนลงในวิสกี้ในช่วงเวลาที่กำลังจมอยู่กับความเศร้า ซามูเอลก็ได้มาขอให้มิดเข้าร่วมภารกิจทำลายเครื่องจักรมหาภัยในตอนแรกมิดปฏิเสธแต่สุดท้ายเขาก็ต้องเปลี่ยนใจเมื่อซามูเอลเสนอตัวอพยพให้กับเขาเมียของนาธานที่กำลังสิ้นหวังก็เลยตัดสินใจจะกินยาพิษเพื่อฆ่าตัวตายเพื่อจบปัญหาทุกอย่างแต่มิดก็เข้ามาทันและมอบตัวอพยพให้กับเธอเพราะนี่เป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาสามารถทำให้กับนาธานในเวลาต่อมาซามูเอลได้รวบรวมทีมนักรบกลุ่มเล็กๆที่ยอมตกลงเข้าร่วมภารกิจโดยพวกเขาจะต้องผ่านอุโมงค์ใต้ดินไปหลายชั้นเพื่อวางระเบิดใจกลางของเครื่องจักรมหาภัยซึ่งต้องเปิดการใช้งานด้วยกุญแจ และซามูเอลคิดว่าทีมของเขาจะแก้ปัญหานี้ได้เมื่อถึงเวลาจากนั้นสไตเนอร์ก็พาเหล่าผู้กล้าไปยังห้องขังที่ขังพวกมนุษย์กลายพันธุ์เอาไว้เพื่อสอนวิธีฆ่ามันซึ่งเซเวเรียนก็ได้แสดงให้พวกเขาเห็นถึงทักษะการต่อสู้ที่จะสยบพวกมนุษย์กลายพันธุ์ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีส่วนสไตเดอร์ก็สาธิตการใช้อาวุธเล็งจุดตายซึ่งก่อนที่มนุษย์กลายพันธุ์กำลังจะตายมิดก็สังเกตเห็นว่าช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่มันจะตายนั้นมันจะกลายเป็นมนุษย์เหมือนดังเดิม หลังจากนั้นพวกเขาก็รวบรวมอาวุธและเสบียงเตรียมพร้อมสำหรับการออกเดินทางโดยก่อนขึ้นเครื่องบินพวกเขาจะได้รับดาบศักดิ์สิทธิ์คนละด้ามเพื่อเป็นอาวุธสังหารมนุษย์กลายพันธุ์ในระหว่างเที่ยวบินนั้นพวกเขาก็เห็นว่าเครื่องบินของพลเรือนกำลังพุ่งตรงเข้ามานักบินจึงพยายามติดต่อเพื่อขอให้เปลี่ยนเส้นทางโดยด่วนแต่ก็ไม่มีคำตอบรับกลับมาเนื่องจากเครื่องบินลำนั้นพวกมนุษย์กลายพันธุ์แย่งชิงไปแล้วกลุ่มของซามูเอลจึงเปิดฉากยิงใส่พวกมันทันทีแต่สภาพอากาศที่เลวร้ายนั้นก็ทำให้การยิงล้มเหลวและพวกมันก็หายเข้าไปในกลุ่มเมฆส่วนเครื่องบินของพวกเขาก็กลับถูกโจมตีจนเกิดการระเบิดเกิดขึ้นไฟที่ลุกไหม้อย่างรวดเร็วมันได้บีบให้พวกเขาต้องดีดตัวออกจากเครื่องบินแต่ทันทีที่ดีดตัวออกมาร่มชูชีพก็ฉีกขาดเนื่องจากแบกรับน้ำหนักไม่ไหว ในช่วงเวลาคับขันพวกเขาก็ได้เถียงกันว่าควรจะปล่อยร่มชูชีพสำรองตอนไหนเพราะพวกเขามีเพียงโอกาสเดียวเท่านั้นและในทันใดนั้นเองกระเป๋าก็พุ่งชนตึกสูงเข้าอย่างจังทีมก็เลยตัดสินใจกางร่มสำรองจนกระเป๋าตกมากลางทุ่งนาโล่งสมาชิกทุกคนนั้นปลอดภัยดียกเว้นที่กัปตันได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อรู้ว่าช่วยชีวิตกัปตันไม่ได้มิดก็ได้มอบระเบิดให้กับเขาก่อนที่ทุกคนจะเดินทางไปด้วยความเสียใจ หลังจากนั้นไม่นานเสียงระเบิดก็ดังขึ้นพร้อมกับชีวิตของกัปตัน ส่วนคนที่เหลือก็มุ่งหน้าเข้าสู่หัวเมืองที่ถูกยึดครองโดยมนุษย์กลายพันธุ์ พวกเขาเคลื่อนตัวอย่างระมัดระวังจนได้เห็นว่าการอพยพของคนในเมืองนี้ไม่เป็นไปตามคาดเนื่องจากพวกทหารได้เรียกเก็บเงินและทำร้ายพลเรือน มิดนั้นโกรธมากจึงเดินฝ่าฝูงชนเข้าไป ไปเผชิญหน้ากับทหารชั่วพวกนั้นและเมื่อพวกเขาปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือมิดก็เลยสังหารนายทหารคนหนึ่งเป็นการข่มขู่จนทหารคนอื่นหวาดกลัวเลยยอมให้พลเรือนขึ้นยานแต่โดยดีจากนั้นมิดกับทีมก็เดินทางตามแผนที่ในหนังสือจนกระทั่งมาถึงโบสถ์ร้างตามพงศาวดารซึ่งมีอุโมงค์ลับอยู่ใต้ดินที่สามารถพาพวกเขาไปถึงเครื่องจักรได้เมื่อโรยตัวเข้ามาในสุสานร้างและเดินผ่านกำแพงไป ในที่สุดพวกเขาก็ได้พบกับเมืองโบราณที่หายสับสูญไปหลายพันปีและตามคำแนะนำในหนังสือพวกเขาก็ต้องโรยตัวลงไปถึงสิบหกชั้นแต่พอไปถึงพวกเขากลับไม่เจอทางเข้าออกเลยแม้แต่ทางเดียวซามูเอลจึงเปิดดูแผนที่ในห้องหนังสืออีกครั้งจนไม่ทันมองแล้วลื่นตกไปข้างล่างมิดพยายามคว้าตัวเขาไว้แต่โซ่ก็ดันขาดอย่างกระทันหันและก็โชคดีเป็นอย่างมากที่ซามูเอลไม่ได้เป็นอะไรมากเลยแต่ก็โชคร้ายที่มนุษย์กลายพันธุ์ล้อมเขาอยู่พอเห็นท่าไม่ดีมิดก็รีบกระโดดลงไปจัดการกับมนุษย์กลายพันธุ์จากนั้นก็ปิดประตูเพื่อถ่วงเวลาเอาไว้พอคนที่เหลือลงมารวมตัวกันด้านล่างได้ไม่นานพวกมนุษย์กลายพันธุ์ก็เริ่มแห่กันเข้ามานับร้อยการต่อสู้อันดุเดือดระหว่างมนุษย์ธรรมดากับมนุษย์กลายพันธุ์จึงเริ่มต้นขึ้น เหล่าผู้กล้าต่อสู้กับมนุษย์กลายพันธุ์อย่างสุดกำลัง แต่ก็เห็นได้ชัดว่าพวกมันมีกำลังที่เหนือกว่าเป็นอย่างมากเพราะพวกมันไม่กลัวเจ็บไม่กลัวตายและบ้ายิ่งกว่าฝูงซอมบี้คลั่งพวกเขาจึงเริ่มเลี่ยงการเผชิญหน้าและหนีเอาชีวิตรอดถ้าหากพวกเขาตายก็ไม่มีใครทำภารกิจนี้อีกแล้วแต่ไม่ว่าพวกเขาจะหนีไปทางไหนพวกมันก็ไล่ตามจนจนมุมคิมวูที่อยู่ด้านหน้าพยายามยิงปืนกลตัดกำลังของพวกมันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และเพราะแบบนั้นมนุษย์กลายพันธุ์ก็เลยพุ่งโจมตีเขาทว่าคิมบูก็ไม่ยอมง่ายๆเขายิงปืนไฟเผามันทันทีแต่ไฟก็ดันไหม้เชือกที่ดึงลิฟต์ไฟด้วยและนั่นทำให้ลิฟต์ดิ่งลงอย่างรวดเร็วส่วนคิมที่ยังคงต่อสู้กับมนุษย์กลายพันธุ์อย่างบ้าคลั่งจนในที่สุดเขาก็ต้องพ่ายแพ้กับมัน ส่วนคนที่เหลือสถานการณ์ก็ไม่ต่างกันมากนักเพราะพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับกองทัพมนุษย์กลายพันธุ์ที่แห่กันเข้ามาเรื่อยๆมิดก็เลยตัดสินใจระเบิดมันแต่มันก็ตายไปเพียงบางส่วนเท่านั้นในขณะที่กองกำลังกำลังจนตรอกอยู่นั้นคิมที่ใกล้ตายก็ได้สละชีวิตตัวเองโดยการระเบิดตัวเองไปพร้อมกับมนุษย์กลายพันธุ์พวกนั้นหลังจากนั้นผู้กล้าก็ร่วมไว้อาลัยให้กับคิมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะพากันออกเดินทางต่อซึ่งซามูเอลก็คอยดูหนังสืออยู่ตลอดเวลาจนมิดรู้สึกรำคาญเพราะไม่เข้าใจว่าหนังสือเล่มนั้นมีอะไรดีเมื่อเป็นเช่นนั้นซามูเอลก็เลยบอกให้มิดมีศรัทธาและเทน้ำลงบนพื้นเมื่อน้ำไหลลงรูเล็กๆมันก็ได้เปิดเผยให้เห็นทางเข้าอุโมงค์ที่ใกล้ที่สุดพวกเขาจึงรีบออกเดินทางกันต่อทันที ซึ่งทางที่ว่านั้นมันก็เป็นแค่เพียงทางแคบๆที่ด้านล่างเต็มไปด้วยพวกกลายพันธุ์พวกมันกำลังลากคนเจ็บคนตายกลับไปที่เครื่องจักรสังหารเพื่อทำให้กลายพันธุ์เป็นพวกของพวกมันซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีนาธานเจ้านายของเขาอยู่ด้วยสไตเดอร์ที่เห็นท่าทางของมิดเขาก็รู้ได้ทันทีว่ามิดจะต้องลงไปช่วยนาธานอย่างแน่นอน และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆในตอนนั้นสไตเดอร์พยายามห้ามเพื่อไม่ให้เขาทำอะไรเกินกำลัง เพราะมันจะทำให้แผนการของพวกเขาพังแต่มิดไม่ยอมฟังสไตเดอร์ก็เลยคิดที่จะยิงเขาเพื่อหยุดเขาแต่ท้ายที่สุดเขาก็ทำไม่ได้และปล่อยให้มิดทำตามใจของตัวเองในขณะที่คนอื่นๆมุ่งหน้าทำตามแผนการต่อไป ส่วนมิดนั้นก็ปีนลงไปช่วยนาธานหลังจากที่เขาช่วยนาธานออกมาได้เขาก็พานาธานไปอย่างที่ปลอดภัยและสิ่งที่นาธานเป็นห่วงที่สุดในตอนนี้ก็คือครอบครัวของเขามิดได้บอกกับนาธานว่าไม่ต้องห่วงตอนนี้ครอบครัวของนายปลอดภัยดีแล้วพอหมดห่วงนาธานที่บาดเจ็บหนักก็ตั้งใจจะตายอย่างสงบอยู่ที่นี่ก่อนตายก็ได้ฝากความหวังสุดท้ายให้กับมิดซึ่งมิดก็จะปวดเป็นอย่างมากที่ต้องฆ่าเพื่อนตัวเองเพื่อช่วยให้เขาหลุดพ้นจากความทรมานในขณะเดียวกันคนที่เหลือก็มาถึงสะพานแคบๆซึ่งพวกเขาก็พยายามข้ามสะพานอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้พวกกลายพันธุ์รู้ตัวแต่ทันใดนั้นเองสไตเดอร์ก็พลัดตกสะพาน และเสียงร้องของเขาก็ทำให้พวกกลายพันธุ์รู้ตัวสไตเดอร์ก็เลยส่งระเบิดให้กับเพื่อนร่วมทีมก่อนที่ตัวเองจะตกลงไป ในขณะนั้นเขาก็กระหน่ำยิงใส่พวกกลายพันธุ์ซามูเอลก็คิดว่าพวกเขาจะต้องทิ้งสไตเดอร์เพื่อออกเดินทางต่อแต่คนอื่นกลับปฏิเสธและกระโดดเข้าไปช่วยสไตเดอร์ทันทีการต่อสู้อันดุเดือดได้เริ่มขึ้นอีกครั้งแต่พวกกลายพันธุ์มันมีมากเกินไปเพราะนี่คือรังของมัน มันเป็นไปไม่ได้เลยที่กองกำลังของเขาจะสามารถต่อกรกับพวกมันได้และที่สำคัญในตอนนี้พวกเขาก็ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้เมื่อครั้งก่อนและที่น่าเศร้าซามูเอลก็พลาดท่าและถูกฆ่าตายในที่สุดหลังจากนั้นไม่นานมิดก็มาถึงและก็ต้องเสียใจเมื่อพบว่าจีซัสนั้นตายแล้วและในทันใดนั้นเองเขาก็ถูกมนุษย์กลายพันธุ์โจมตีแต่ก็โชคดีที่เขาได้รับความช่วยเหลือจากแม่ชีเซเวเรียนในตอนนั้นเธอได้พูดเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี หลังจากที่เธอเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับคนอื่นๆฟังมิดก็ได้หยิบหนังสือที่เขาเจอมาให้กับเธออ่านแต่ซีเวเรียนกลับอ่านไม่ออกเพราะเธอมีเพียงศรัทธาเท่านั้นมิดจึงตัดสินใจไปที่ใจกลางถ้ำแล้วก็ด้นสดณที่นั้นเนื่องจากตอนนี้ไม่มีใครอ่านหนังสือโบราณเล่มนั้นออกเลยทั้งคู่มุ่งหน้ามาเรื่อยๆจนมาถึงถ้ำของมนุษย์กลายพันธุ์และรีบติดตั้งระเบิดในขณะที่พวกมันกำลังลากร่างของเพื่อนๆร่วมทีมของเขาไปที่เครื่องจักรสังหารทันทีที่ระเบิดทำงานมันก็ได้เปิดทางเขาและสังหารพวกกลายพันธุ์ไป สองสาม ตัวและนั่นก็เปิดโอกาสให้มิดเข้าไปช่วยวารอรี่และสไตเดอร์ออกมาได้จากนั้นมิดก็หันไปเห็นกลไกแปลกๆที่ผู้คนติดอยู่และนั่นก็เห็นได้ชัดว่ามันเปลี่ยนผู้คนให้กลายพันธุ์หลังจากการเปลี่ยนแปลงที่สมบูรณ์เซเลเรียนและวารอรี่ก็มัดตัวเองแล้วโรยตัวลงไปใจกลางเครื่องจักรมหาภัยในขณะที่มิดกับสไตเดอร์ก็ดึงพวกเขาจากด้านบน และในไม่ช้าพวกกลายพันธุ์ก็เริ่มบุกทะลุกองหินที่ปิดทางเข้าเข้ามา สไตเดอร์จึงออกไปเผชิญหน้ากับพวกกลายพันธุ์โดยการระเบิดพวกมันทิ้งแต่ในช่วงเวลาเดียวมิดก็ต้องดึงเชือกเอาไว้คนเดียวก็เริ่มไม่ไหว เขาจึงถูกลากไปที่หลุมจนตกลงไปและมิดก็ถูกแขนกลโจมตีซึ่งมันได้ฝังชิปอะไรบางอย่างเข้าไปในร่างกายของเขาแต่ยังไม่ทันจะได้ฝังชิปตัวสุดท้ายมิดก็ได้คว้าปืนเป่าใส่หัวมันจนกระเด็นจากนั้นเขาก็ได้ไปรวมตัวกับคนอื่นๆและพยายามเอาชิปนั้นออกเพราะมันเริ่มทำให้เขากลายพันธุ์แต่การกลายพันธุ์ก็ต้องหยุดลงเมื่อเขาเอาชิปออกทันจากนั้นทุกคนที่เหลือก็เดินทางมาถึงใจกลางเครื่องจักรสังหารในขณะที่มิดกำลังจะเตรียมระเบิดอยู่นั้นซอวิเรียนกับวารุเรียนก็ถ่วงเวลาพวกกลายพันธุ์ไว้ซึ่งในตอนนั้นมิดก็ไม่เข้าใจวิธีจุดชนวนเขาจึงรีบเปิดหนังสือดูทันทีระหว่างนั้นซอเวเรียนก็กำลังเผชิญหน้ากับซามูเอลที่กลายพันธุ์เป็นมนุษย์กลายพันธุ์เธอนั้นพยายามเลี่ยงการต่อสู้แต่ทว่าซามูเอลก็บีบบังคับให้เธอสู้กับเขาส่วนอีกด้านวอลลารีที่รับมือกับพวกกลายพันธุ์ไม่ไหว เขาก็ถูกพวกมันตัดร่างผ่าครึ่ง มิดก็เลยเข้ามารับช่วงต่อทันทีและพยายามเรียกร้องให้ซาเวเรียนจัดการกับซามูเอลซะเพราะตอนนี้เขาไม่ใช่เพื่อนของเธออีกต่อไป แต่ซาเวเรียนก็จำใจสังหารซามูเอลไม่ได้เธอจึงถูกซามูเอลเล่นงานในที่สุดจากนั้นมันก็หันไปเล่นงานกับมิดต่อในระหว่างนั้นทั้งคู่ได้ต่อสู้จนซามูเอลผลักมิดลงไปกับผืนพร้อมกับหนังสือและดาบและในทันใดนั่นเองมันก็ทำให้มิดตระหนักได้ว่าดาบศักดิ์สิทธิ์ก็คือกุญแจในการปิดเครื่องจักรสังหารเขาจึงรีบคว้าดาบมาแทงซามูเอลและสอดมันเข้าไปในเครื่องจักรทันใดนั่นเองประตูเพดานมันก็เปิดออกพร้อมกับแรงสั่นสะเทือนในช่วงสุดท้ายซามูเอลก็กลับมาเป็นมนุษย์ก่อนสิ้นใจตายเขาได้บอกให้มิดแสดงศรัทธาที่มี หลังจากลังเลอยู่สักพักมิดก็กระโดดลงไปในแม่น้ำชั้นใต้ดินเมื่อเขาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเขาก็ได้เห็นว่าเครื่องจักรมหาภัยได้ลอยกลับขึ้นไปที่มันจากมาและมันจะไม่กลับมาที่โลกของเราอีกตลอดกาลและหนังก็ได้ตัดจบลงครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้เออกระผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันโคตรจะมันเลยครับโคตรจะโคตรของมันเลยแต่ก็ยังว่าแหละครับคะแนนจากผู้วิจารณ์เนี่ยมันอาจจะน้อยซึ่งบางเรื่องเนี่ยมันก็สนุกสำหรับเรานะแต่ว่ากับเขาไม่สนุกผมก็ไม่เข้าใจนะเขาเอามาตรฐานอะไรในการวัดของการให้คะแนนเอาเป็นว่าสำหรับผมเนี่ยหนังเรื่องนี้ผมให้เลยเจ็ดเต็มสิบครับแล้วท่านผู้ชมนะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้ควรจะได้รับคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่คอมเมนต์ใต้คลิปครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ